อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมสิคะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูเป็น
มองกล้องค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำอะไรคะ แนะนำกล้วยไม้สวยๆใช่ไหมอ่ะต้นไหนบ้าง อ่ะจับมา
อืมไม่รู
อ่ะต้นนี้ก่อนจับตอนนี้ค่ะ
้
อ่ะหนูถือถือให้ผู้ชมดีๆคะ อ่ะเดี๋ยวนะจะพูดนะ อ่าตัวนี้มีชื่อเรียกว่าไคลซิสนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้ที่แบบว่าดอกเหมือนพลาสติกเลยสีส้มชมพู ดอกมีกลิ่นหอม เป็นกล้วยไม้ที่มา
ชมพูตรงไหนอะ
มันยังไม่มีดอกไงแต่คือต้นมัน วันนี้เรามีกล้วยไม้มาแบบว่าเต็มบ้านเลยใช่ไหมแป้งหอม ไปโอเคเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูต้นอื่นด้วย นี่เต็มเลย ไปเดินเข้าไปค่ะ อ่ะพอแล้ว
เราใส่ผิดช่อง
ไม่เป็นไรวางไว้เดี๋ยวน้ำวางเอง อ่ะยกตัวนี้ยกนี้นี่นี่ยกตัวนี้ อ่ะหันมาค่ะหันมาหันมาเร็วเร็วเร็ว อ่ะต้นนี้มีชื่อเรียกว่า อ่าเป็นลูกผสมของ มัทฉะเหลืองกับม่อนไข่เหลี่ยมนะจ๊ะตัวนี้ขายดีมากดอกสีเหลืองเป็นพวงสวยงามนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูต้นอื่นค่ะต้นหอมต้นนี้ค่ะ แล้วนี้ ชื่ออ่าตัวนี้มีชื่อเรียกว่าสิงโตงูเล็กนะจ๊ะเป็นกล้วยไม้ที่มาจากแอฟริกาเลยเป็นแบบว่า
ทำไมบ้าง
กล้วยไม้ดอกแปลกๆนะจ๊ะนี่เห็นไหมอันนี้คือจะเป็นแบบการดอกเขาเขาจะเป็นกล้วยไม้แบบดอกแปลก
แม่ทำไมทำไมมันเล็กจังอะเนี่ย
ๆอ่าก็เป็นต้นไม้แคระๆนะคะ อ่าหนูเดินเข้าไปข้างในค่ะ
ต้นแคะ
อืม อ่ะต้นนี้ดีกว่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแลเรียรูเบนเซนนะคะ แลเรียรูเบนเซนดีกว่าอะไรอย่างงี้ถนัดปากกว่า
เขาทำไม
หืม
มันมันเป็นเส้นๆข้างๆอะ
ไหน อ๋อ เป็นขอบใบค่ะตัวนี้ก็จะดอกให้ดอกสีชมพูม่วงนะคะตัวนี้
ขอบใบ
ออกดอกได้ทั้งปีเลยอ่ะต้นหอม
ทั้งเดือน
ทั้งเดือนไม่ใช่ทั้งปี หอมต้นนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้อ่ะจับท่านผู้ชมดูตัวนี้
นี่
เออ ตัวนี้ก็จะอ่ะมาเร็วตั้งดีๆให้ผู้ชมได้เห็นเร็ว อ่ะตัวนี้มีชื่อเรียกว่าชื่อยาวนิดนึงนะ อะไรวะแวนโดอะไรแอสโคเวนโดอุ้ยอะไรวะแอสโคเวนโดดอริสติส ประพิน เรียกง่ายๆว่าประพิน
ปัดทิน
ประพินประพิน
เหมือนปัดเหมือนแต่เหมือนปัดทิน
อ่ะมาถือถือดีๆตัวนี้จะเป็น
ทินปัดทิน
ลูกผสมของกลุ่ม แวนด้าเข้ากับมาวิ่งตัวนี้จะให้ดอกสี ส้มอมชมพูน่ารักมากดอกเป็นช่อยาวขึ้นข้างบน
นะ ทำไมมันเป็นสีขาว
อ๋อนั่นเป็นค่าปุ๋ยค่ะ
อุ้ย
ตัวนี้อยู่กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะไม้กำลังไซส์กำลังกุ่นเลย
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อ่ะไปหอม
หนูซื้อได้อยู่แล้วแหละ
อ่ะวางต่อค่ะวาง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 ต่อไปเอาต้นนี้ดีกว่าตอนนี้ก็จะเป็นพวกสิงโตนะ
สิงโตสิงโตหางยาว
นี่ เหรออ่ะหนูพูดตามนะ สิงโตกลาวิโอเรน
สิงโตกาวิโอเลน
เออเป็นกล้วยไม้ที่มาจากอ่าหมู่เกาะปาปัวนิวกินีพูดสิ
ฮะ
เป็นกล้วยไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากหมู่เกาะปาปัวนิวกินี พูดไม่ได้เหรอ
ยาวมาก
อ่ะอ่ะถือถือถือดีๆนะพูดเองก็ตัวนี้จะเป็นสิงโตที่แบบว่าสิงโตขนาดใหญ่อีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะมาจาก อ่าปาปัวนิวกินีนะ
นะ
รอบนี้จะมีสิงโตมาเยอะมาก
ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
น่ากลัว
จ้ะตอนนี้เป็นไม้ไซส์กำลังขุ่นเลยนะจ๊ะดอกสีเหลืองนะจ๊ะตัวนี้ไปต้นหอมเดินเข้ามาข้างใน
วางตรงไหน
อ่านั่นแหละ
นี่นะตรงนี้
เออ อันนี้อันนี้ อ๋อเรามาต้นนี้ดีกว่าต้นหอม นี่ต้นนี้นี่ ต้นนี้ก็จะเป็นอ่าหวายโกลเด้นบลอสซัมใบด่างนะจ๊ะดูสวยมาก
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่อ่ะถือมาตึงต้น เออนั่นแหละนั่นแหละ อ่ะดูซิให้ให้ดูใบใบเขาสวยมาก มาให้ดูใบก่อนอ่ะดูใบนะดูนี่เนี่ยตัวนี้จะเป็น หวายโกลเด้นบลอสซัมใบด่างนะจ๊ะด่างขอบคือสวยมากและดอกเขาจะดอกเหลือง ดอกเหลืองกลีบหนาบานทน
ลุกลุกเนาะ
กระถางละตัวนี้กระถางละสี่ร้อยนะจ๊ะเป็นหวายใบด่างกอใหญ่ซึ่งราคาตัวนี้แบบราคาไม่แพงเลยเพราะกอใหญ่ อ่ะเอาตัวนั้นมาหนู
ถ้าเกิดหมื่นหนึ่งอะ
มือหนึ่งไม่มีขายสิใครจะไปซื้ออ่ะ
เอาถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่ๆอะ
อ๋อ
แบบต้นประมาณเนี้ย
เอานี่นี่นี่อันนี้มานี่นี่นี่ดอกสีชมพู
มันต้นกล้วยอะ มันไม่ใช่ชมพูมันออกมันม่วง
ม่วงม่วง
ชมพูไหวม่วงใช่ไหม
ใช่นะคราวนี้
ชมพูไหวม่วง
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นหวายฮิบิกินะจ๊ะอ่ะพูดสิ ฮิบิกิ
ฮิบิกิ ไหวฮิบิกิ
เป็นหวายญี่ปุ่นดอกสีม่วง
หนูชอบญี่ปุ่น
เหรอ อ่าอ่าดูดีๆอันนี้จะมีดอกดอกมันอยู่หน่อยนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหวายญี่ปุ่นที่ให้ดอกง่ายเลี้ยงง่ายออกดอกเป็นพุ่มอยู่ตามโคนนะจ๊ะตัวนี้ขายดีด้วยส่วนปลายใบเหลืองๆนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นแสงเยอะมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ไม่มีปัญหาการออกดอกตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณห้าหกกระถางเท่านั้น
โอ้นะทำไมสีสวยจังเลย
อ่ะโอเค ไปไหนอีกไปต้นไหนอีกคะ
มีกี่ต้น
อ่านี่นี่ก่อนนี่ข้างในนี่นี่นี่มาดูต้นหนวดดีกว่า นี่
โอ้ลูกพ่อ
ลูกพ่อ
ลูกแม่
อ่ะหนูชูชูขึ้นหน่อย ชูขึ้น ตัวนี้จะอาเรียกว่าพูดตามน้านะ
โอเค
ลิเลียนโอกะ
ลิเลียนโอกะ
ให้ดอกเป็นพวงสีเหลืองหอม
ให้ ดอกเป็น
พวง
พวง
สีเหลืองหอม
สีเหลืองค่ะ
ออกดอกทั้งปีเลย
นานาดู
อนุจับตรงเนี่ย
นะนานาดูนี่
มันเป็นสนิมอ่าตัวนี้นะ
สนิมขึ้น
ตัวนี้ก็จะเป็น
รู้แหละว่ามันคืออะไร
อ่า ไตรโชเซนตัมลิเลียนโอกะนะจ๊ะดอกหอมให้ดอกได้ทั้งปีเลยนะตัวนี้
โอโนโนโอวิสตาเลียเร เลียเร
ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห ทำไมตัวใหญ่เดะ
ตัวใหญ่
เหมือนโม่
อ่ะไปหอมบอกเพื่อนผู้ชมสิว่าโปรดติดตามภายในคลิปนะมีกล้วยไม้อีกเยอะเลยบอกสิ
อ่ะอ่ะพูดไหม
อ่ะฟังฟังฟังนี่ โปรดติดตามภายในคลิปนะคะ
โปรดติดตามภายในคลิปนะคะ
มีกล้วยไม้อีกเยอะเลย
มีกล้วยไม้อีกเยอะเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย